แหวนแก้วหมอกมุงเมืองจากบ่อโป่งหลวง อำเภอเถิน จังหวัดลำปางค่ะ แหวนวงนี้มีขนาดเม็ดอยู่ที่ 1.3 *1.7 เซนติเมตรค่ะ เป็นแหวนขนาดกลางค่อนข้างที่จะใหญ่ค่ะ เหมาะสำหรับที่จะใส่นิ้วกลาง หรือว่านิ้วชี้ค่ะ ถ้าหากบางท่านนะคะ มีนิ้วที่ค่อนข้างใหญ่ก็ใส่นิ้วนางได้เช่นกันค่ะ นำมาขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ 92.5% ค่ะ ทรงเรือนกลม มีริ้วลายรอบกรอบเม็ดนะคะ มองมุมนี้จะเห็นว่าเนื้อหมอกมุงเมือง บางมุมจะเป็นสีเทาอ่อนใส บางมุมจะเป็นสีเข้มไล่ระดับ และบางมุมเมื่อต้องกับแสงนะคะ จะออกลักษณะของสีเทาอมฟ้านิดๆค่ะ ต่างมุมมองนะคะ ถ้าเรามองแต่ละมุมมีความแตกต่างกันของสีหมอกมุงเมืองค่ะ แก้วเม็ดนี้นะคะ เป็นหมอกมุงเมืองสีเทาอ่อนใส มองลอดเข้าไปนะคะ จะเห็นเป็นเนื้อเหมือนมีหมอกที่ปกคลุมอยู่เลยค่ะ ลักษณะเหมือนหมอกที่ละมุนละมุนตานะคะ บางมุมจะเป็นหมอกอ่อนๆใสๆ บางมุมจะเป็นหมอกเข้มนิดนึง แล้วก็ถ้ากลิ้งกับแสงนะคะ บางมุมของหมอกก็จะสะท้อนออกมาเป็นสีออกฟ้าๆเทาๆค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบแก้วหมอกมุงเมืองที่สีไม่เข้มมากนะคะ เป็นสีเทาอ่อนใสละมุน เม็ดนี้ถือว่าสวยงามมากค่ะ นำมากลิ้งกับแสงนะคะ และมองด้วยตาเนื้อ เราจะเห็นค่ะว่าบางมุมจะเป็นสีเทาฟ้า เทาอมฟ้านิดๆ บางมุมจะเป็นสีฟ้าอ่อนใสค่ะ สะท้อนกับแสงออกมานะคะ จะละมุนตาและสวยงามมากค่ะ เรือนเงินแท้ 92.5% ค่ะ ทรงเรือนแข็งแรงนะคะ นี่คือด้านหลังแก้วค่ะ เป็นทรงเรือนที่ดูไม่ล้าสมัยนะคะ ใส่ได้ตลอดกาลค่ะ สวยงาม หมอกมุงเมืองเป็นแก้วประจำเมืองลำปางค่ะ โฉลกสำหรับทุกวันเกิดนะคะ เน้นผู้ที่เกิดวันอังคาร วันศุกร์ และวันเสาร์ค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ รอคอยและชื่นชอบแก้วหมอกมุงเมืองที่มีสีอ่อนใส บางมุมออกเป็นสีเทาอมฟ้านิดๆนะคะ แอดมินแนะนำวงนี้ค่ะ มีความสวยงามมากเลยทีเดียว ถ้าหากท่านใดนะคะ สนใจแก้วแหวนหมอกมุงเมืองวงนี้สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ